สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระความรู้มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ข้อควรสังเกต เผย9 ตำแหน่งสิว ผิวอักเสบที่เกิดขึ้นรอบใบหน้า บ่งบอกถึงปัญหาสุขภาพภายในของคุณ ที่ต้องตรวจและบำรุงรักษาโดยด่วน สุขภาพร่างกายส่งผลถึงกันและกัน จากตำราการแพทย์จีนแผนโบราณ มีสถิติบ่งชี้ได้ว่า สิวอักเสบที่ขึ้นบนใบหน้าบ่อยๆ มักจะเชื่อมโยงโดยตรง กับปัญหาสุขภาพของอวัยวะภายในของตัวเราด้วย คงเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อย ถ้าเรารู้จักเรียนรู้ให้เข้าใจ ถึงวิธีแก้ไข เพื่อดูแลสุขภาพให้ทั่วถึง ทั้งภายนอกและภายใน สิวอักเสบบริเวณหน้าผากส่วนบน ระบบดูดซึมอาหารและกระเพาะปัสสาวะกำลังมีปัญหา สาเหตุเกิดจากการกินอาหารที่มันจัด ของทอดของมัน เลี่ยน กินของเชื่อมของดองที่มีน้ำตาลมากเกินไป ทำให้ลำไส้ดูดซึมสารอาหารลำบาก ควรลดอาหารข้างต้น และกินผักผลไม้สดมากขึ้น สิวอักเสบบริเวณหน้าผากส่วนล่าง เกิดจากความเครียด การอดนอน ระบบไหลเวียนของโลหิตไม่ค่อยคล่อง คุณควรออกกำลังกายให้เหงื่อออกบ้างนะคะ ดื่มน้ำเพิ่มในแต่ละวัน การนั่งทำสมาธิ 5-10 นาที หรือนอนหลับพักผ่อนให้นานขึ้น อย่างน้อย 8-12 ชั่วโมงต่อวัน สิวอักเสบบริเวณคิ้ว ตับกำลังมีปัญหา ซึ่งหากขึ้นบ่อยครั้ง แปลว่าตับของคุณกำลังทำงานหนักเกินไปค่ะ มีสารเคมีตกค้างในร่างกาย ทั้งที่มาจากยาและจากการกินเนื้อแดง รวมถึงแอลกอฮอล์ และอาหารที่มีส่วนผสมของไขมันนม ควรดื่มน้ำชาเขียวร้อน น้ำผักผลไม้อย่างแครอท มะนาว ผักใบเขียว กระเทียม และส้มโอ สิวอักเสบบนใบหู ติ่งหู ไตกำลังมีปัญหา เนื่องจากคุณกินอาหารรสเค็มจัด หรือบริโภคโซเดียมเข้าสู่ร่างกายมากเกินไป ซึ่งในปัจจุบันส่วนใหญ่โซเดียมจะมาในรูปของน้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซุปก้อน น้ำจิ้มสุกี้ ซอสมะเขือเทศ และเกลือ รวมถึงแหล่งรวมโซเดียมยอดนิยม อย่างปลาร้า อาหารกระป๋อง และเครื่องปรุงในซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วย ถ้าคุณอดใจลดการปรุงอาหารรสเค็มจัดได้ สิวก็จะหาย แต่คุณก็จะปลอดภัยค่ะ สิวอักเสบบริเวณโหนกแก้ม ปอดและระบบทางเดินหายใจกำลังมีปัญหา สาเหตุหลักก็คือบุหรี่และมลภาวะจากฝุ่นควันเป็นสำคัญ รวมถึงคราบไขลหมักหมม หากหลีกเลี่ยงและทำความสะอาดผิวหน้า และควรออกกำลังกายเพิ่มเติม ให้ปอดและหัวใจ ช่วยกันทำงานกู้สภาพร่างกาย ทดลองทำดูเพียงแค่1 สัปดาห์ก็หายดีแล้ว สิวอักเสบบริเวณแก้มส่วนล่าง ไตกำลังมีปัญหา แต่ครั้งนี้เนื่องจากคุณกินหวานหนักหรือดื่มน้ำอัดลมมากเกินไป และมีสาเหตุของปัญหาช่องปากร่วมด้วย นั่นคือมีแบคทีเรียภายในช่องปาก ช่องเหงือกและฟัน ทำความสะอาดด้วยการบ้วนปากหลังมื้ออาหาร หรือการบำบัดสุขภาพช่องปาก ด้วยวิธีอมน้ำมันและบ้วนทิ้งก็ได้ค่ะ สิวอักเสบบริเวณจมูก หัวใจและระบบไหลเวียนโลหิตกำลังมีปัญหา ยิ่งคุณเป็นสิวอักเสบขึ้นที่จมูกบ่อยเท่าไหร่ยิ่งน่ากลัว เพราะนั่นอาจหมายถึง คุณเสี่ยงที่จะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจ ทั้งความดันโลหิตสูง โรคอ้วน และเบาหวาน รีบลดการกินหวานลงด่วนๆ และออกกำลังกาย ควรพักผ่อนให้เพียงพอ หากเป็นบ่อยมากๆ ควรพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพค่ะ สิวอักเสบบริเวณคางและริมฝีปาก ระบบย่อยอาหารและกระเพาะกำลังมีปัญหา สังเกตดูให้ดี สิวอักเสบที่คาง มันจะมาพร้อมกับอาการท้องผูก เพราะลักษณะการกินของคุณในช่วงนั้นนั่นแหละที่เป็นสาเหตุ คุณกินอาหารที่ไร้วิตามิน มีแต่ไขมัน แป้ง น้ำตาล น้ำอัดลม กาแฟ และแอลกอฮอล์ แก้ไขการกินของคุณ ควรกินผักสดและผลไม้ที่มีกากใย คือตัวช่วยในเรื่องนี้ สิวอักเสบบริเวณด้านข้างใต้คาง สาเหตุเกิดจากความไม่สมดุลของฮอร์โมน การมีประจำเดือน ความเหน็ดเหนื่อยจากความเครียดทางอารมณ์ และภูมิคุ้มกันของร่างกายลดลง ควรปรับสมดุลของร่างกายและอารมณ์ ให้มีจิตใจที่สดใสสดชื่น ออกกำลังกาย พักผ่อน และทำงานอดิเรกบ้าง เพื่อลดภาวะความเครียดลงค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ